สวัสดีจ้า พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ ยายเย็นสิพามาหมกปลาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ หมกปลาดุกเนาะ นี่จ้า ปลาดุกยายก็ล้างน้ำเกลือแล้วเนาะจ้า ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำสะอาดแล้วเรียบร้อย วันนี้เฮาสิหมกใส่ผักชีลาวเด้อจ้า ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็พริกแกงเฮา ยายตำแล้ว ตำพริกกระเทียม หัวหอม ตะไคร้ ใบมะกรูดใส่นำกันเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ใบแมงลัก ใส่ใบแมงลัก แล้วก็มีเกลือ ใส่เกลือนำนะจ้ะ ขาดบ่ได้ก็นางเอกคือเก่าจ้ะ นางเอก เอาหมกใบตองกันเนาะ เอามีใบตองอยู่มื้อนี้ นี่ใบตอง มาจ้า มาหมกปลานำกัน
ใส่บ่เกลือ ตัวผักมันเส้นออกติ เอามา เอามาใส่มาบ่ ไม่ใส่ ใส่หมดเลยไหม
ใส่หมดเลย หอมใบแมงลัก
หมกผัก
เดี๋ยวมันก็ยุบ ใส่ผักหลายๆ นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็ยุบ มักผัก หอมผักชีลาว
ได้แล้วบ่ เอาสองตอนกับผักเนาะ
ผักห่อปลา ใบตองกันน้อย
ตองบ่งาม ตองน้อยเนาะ
ตองน้อย
ปลาจี้นี่ก็อลังการแล้ว
สุกแล้วจ้า สุกแล้ว นี่ได้จ้ะเด้อ หมกปลาดุกยายเย็นสุกแล้ว มากินนำกันเด้อจ้า อายฮวนๆ เลย ฮ้อนๆ จ้ำข้าวเหนียวเป๊ะๆ คลิปนี้มีประโยชน์กับยายเย็นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายเย็นให้ได้จ้ะเด้อ มาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ มื้อนี้ก็ไปแล้วจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้สวัสดีจ้า